สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา โม switching ก็คือผมก็โมเบื้องต้นนะครับ เปลี่ยน capa ให้มัน ประจุไฟ เยอะขึ้นนิดหน่อยครับ จะดีหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ก็ ลองนะครับทำตามเขามาก็ดูก็ผ่านๆก็ ลอง test ดูครับ ส่วนวันนี้ผมจะเอาตัวที่ผมถอดออกจากพวก ที บี สองหนึ่ง นะครับ ก็เอามา mix กันเลยครับ ก็ก็จะเปลี่ยน เป็น หกพันแปด ไมโครฟารัดนะครับ จากของเดิมก็ สามพันสามร้อย ไมโครฟารัดนะครับ เบื้องต้นผมก็จะเปลี่ยนประมาณ สาม ตัวนะครับ หกพันแปด ไมโครฟารัดนะครับ ก็อีกตัวหนึ่งผมจะใช้ของเดิมนะครับ เป็น สามพันสามร้อย ไมโครฟารัดนะครับ พื้นที่การใส่มันจำกัดนะครับ ผมจะลอง test ดูนะครับ ว่าพอใส่ไปแล้วมันจะผ่านหรือเปล่านะครับ เบื้องต้นผมก็ลองเลยนะครับ เอา ก็ตามเดิมเลยครับ เอาลูกศรลบ ก็ขั้วบวกขั้วลบเหมือนเดิมครับ ใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไปก็พลิกมาบักเกฝั่งนี้เหมือนเดิมนะครับ ก็ถ้าผมใส่สามตัว หกพันแปด ไมโครฟารัดสามตัวก็ประมาณ สองหมื่นสี่ร้อย ไมโครฟารัดครับ อีกตัวหนึ่งตัวเล็กตัวเดิมก็ประมาณ สามพันสามร้อย ไมโครฟารัดก็บวกไปนะครับ ก็ผมก็ครูพักลักจำเข้ามาอีกทีนะครับ แต่ส่วนการ mix เอาแต่ละสีผมว่าไม่ไม่น่าต่างกันครับ เขาเขาวัดตรงที่ประจุไฟครับ ส่วน capa พวกนี้ผมถอดออกจากพวก ที บี สองหนึ่ง นะครับ ที่เราโม capa ไปแล้วครับ ที่เราเปลี่ยนเป็น หนึ่งหมื่น ไมโครฟารัดนะครับ ผมก็เอามาใส่ตัว ถอดมาแล้วผมเก็บไว้ไม่รู้ทำอะไรก็เอามาใช้ประโยชน์ต้อง ดี ไอ กับ Switching ดูนะครับ เผื่อมันจะได้ผลในการ ช่วยเก็บประจุไฟของขาออก Switching นะครับ ผมก็เบื้องต้นผมก็ได้ประมาณนี้ครับ ส่วนการโมกับประจุต่างๆก็ขึ้นอยู่กับ ตัวบอร์ดนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ เบื้องต้นผมก็ประมาณโม capacitor ไว้ก่อนนะครับ ก็บอร์ดตัวนี้ก็เป็นบอร์ดจีนทั่วไปนะครับ ก็ยี่สิบสี่โวลต์หกสิบสอง แอมป์นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ผมคิดว่าก็ลองหารดูอาจจะไม่เต็มนะครับ แต่ยี่สิบสี่โวลต์ก็ไฟนิ่งอยู่ครับ ตอนเปิด กับแอมป์หนึ่งตัวนะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ ผมเคย test แล้วมันมีอาการตัดอยู่ครับ ตอนเราเร่งแรงๆนะครับ ก็เลยคิดว่าโม capacitor เพิ่มไป ช่วยเพิ่มประจุไฟขาออกของ switching ได้นิดหน่อยนะครับ ส่วนการประจุไฟกระแส แอมป์ของ บอร์ดก็ขึ้นอยู่กับบอร์ดอีกทีนะครับ ว่าบอร์ดสามารถผลิตได้ทัน กับ power amp เราหรือเปล่านะครับ เบื้องต้นผมก็ test กับ แอมป์ เอ พี ดี เอ็กซ์ สาม หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ Switching บอกมา หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ก็จริงนะครับ แต่การผลิตกระแสต่อเนื่องไปยัง power amp เราครับ มันผลิตไม่ทันนะครับ ผมก็คิดว่าการเพิ่ม capacitor อาจจะ ช่วยได้ เบื้องต้นนิดหน่อยนะครับ แล้วก็บอร์ดจีนตัวนี้ผมแนะนำส่วนมากทั่วไปก็จะเป็นพัดลม มันจะดูดความร้อนออกนะครับ ลองสลับพัดลมกลับด้านให้มันเป่าด้านในนะครับ ก็เบื้องต้นผมก็พลิกมาเติมตะกั่วนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองดูนะครับ ตัวไหนตะกั่วที่เขาทำมาจากโรงงานอ่ะอาจจะไม่ไม่เต็มนะครับ ลองก็ เพิ่มเติมไปนะครับ ผมว่าตะกั่วที่เขาเติมมานะครับรู้สึกว่ามันจะเป็นเกรดที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆก็ลองหาเติมตัวไหนที่มันขาดก็ลองเติมนะครับ เพิ่มอาจจะเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งาน ของบอร์ดได้เต็มที่นะครับ เบื้องเบื้องต้นก็ทำประมาณนี้นะครับ ก็ใส่ เปลี่ยนตัวใหม่สามตัวนะครับ เป็น หกพันแปดร้อย ไมโครฟารัด สามสิบห้าโวลต์เท่าเดิมนะครับ ก็ตัวเดิมก็เป็น สามพันสามร้อย ไมโครฟารัดนะครับ สามสิบห้าโวลต์ เดี๋ยวไปลอง test เสียงกันดูนะครับ ว่าจะตัดไหมครับ